พี่นองทุกคนมิน้กับวาพพอกับอ้อนคือเก่าเด้อมันิอ้อนชิมาแหนนํำงานมันี้มีการทั้งสี่งานเลยสำหรับครที่แบบว่าก็ทหาเวียกเหตุงานทําอยู่ในประเทศไทยมาฟังกันเลยเด้อมัน้มีงานอ่าแม่บ้านถั่วไปเงินเดือนหนึ่งหมื่นสองพันบาทสถานที่ทำงานแมนอยู่ปะเวศแรงงานที่สองอันนี้เป็นงานแม่บ้านถั่วไปคือการเงินเดือนหนึ่งหมื่นสองพันบาทสถานที่ทำงานแมนอยู่สุวรรณภูมิสนามบินแลงงานที่สามมันนี้งานดูแลผู้สูงอายุเงินเดือนหนึ่งหมื่น สามแยกพระปลาแดงและงานสุไี่เป็นงานอาแม่บ้านผีเลี้ยงน้องเงินด้านหนึ่งหมื่นสักหนึ่งหมื่นสามพันบาทประทับทีทำงานแมนยูสุขุมวิทย์ซสี่เด้อสำหรับใครที่อยากได้งานในสีงานนี้อย่าลืมเข้ามาสมัครกันเด้อทุกคนศูนย์เฮาเปิดทุกมือตั้งแต่เวลาแปดโมงครึ่งทอดทบมุงเด้ออยู่ที่ตัลลันชนิดวงแปดสิบสองพับหนึ่งสำหรับมือนี้สิฝากงานไว้สำนีเด้อมือหนามาพอกันใหม่สำหรับมือนี้สบายดี